เราจะมาสอนนะคะเรื่องการดูแลผ้าไหมนะคะซึ่ง หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะซื้อผ้าไหมไปแล้วแล้วซักไม่เป็นอ่ะซึ่งมันมันเป็นประเด็นมากแล้วก็เป็นมานานด้วยแต่ที่บ้านเรานะคะ เราซักกันเองง่ายๆความจริงผ้าไหมเนี่ยคุณสามารถใส่ยับยับก็ได้ อ่าอย่างที่ใส่เนี่ยนะคะโยนลงเครื่อง เสร็จแล้วเวลาเราจะใช้แล้วก็ขยี้แค่นั้นคือถ้าผ้าไหมโครงสร้างดีอยู่แล้วนะคะคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันมากแต่ถ้าผ้าไหมที่โครงสร้างไม่ดีก็อาจจะต้องมีกระบวนการการดูแลเยอะหน่อย แต่ถึงบางครั้งเราดูแลไปแล้ว มันก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่า ของพวกนี้จะอยู่ที่โครงสร้างแล้วก็คุณภาพของเส้นเป็นหลักนะคะ นี่ค่ะอย่างที่บอกไว้จะมาสอนวิธีซักรีดผ้าไหมนะคะอ่าเอาแบบสไตล์ของเรานะไม่ใช่สไตล์ชาวบ้านนะ พี่ใช้น้ำยาปกติที่เขามีขายกันทั่วไปนะคะหรือไม่งั้นก็เป็น สบู่เหลวอะค่ะสบู่เหลวที่เราอาบน้ำนะคะน้ำยาล้างจานไม่ได้นะจ๊ะ ไขมันที่เคลือบอยู่เขาจะหลุดออกไปนะคะผงซักฟอกแรงๆก็ไม่ได้นะคะ เขาจะมีน้ำยาของเขาหรือก็อย่างที่บอกแค่นั้นเองอย่างอย่างของที่ร้านนะคะเราจะใช้น้ำยาซักนะคะก็คือเป็นตัวนี้เป็นน้ำยาซักนะคะ วันนี้เราจะซักเบาๆนะคะไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะเวลาซักผ้าไหมนะคะอ่ะเอาผืนไหนเอาผืนนี้นุ่มๆนะ นี่ นะคะ เวลาซักผ้าไหม คุณจะไปคิดว่าคุณซักกางเกงยีนไม่ได้นะคะ เอาได้คุดคุดคุดไม่ได้ค่ะคุณจะต้องค่อยๆสมมุติว่าคุณลงน้ำยาลงน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะแค่นี้ แค่นี้นะคะคุณทำแค่นี้ นะคะแล้วผ้าเขาสิ่งสกปรกเขาจะหลุดออกไปเองนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปขัดไปอะไรเขานะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกอัตราส่วนนะคะเวลาเราจะต้องซักต้องรีดนะคะเนี่ยตัวนี้นะ ซัก น้ำหนึ่งลิตร ต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะช้อนโต๊ะก็ไม่ต้องไปหาช้อนตวงก็ได้ค่ะเอาเอาช้อนโต๊ะตัวเองที่เราทานข้าวนี่ก็ได้นะคะไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวน้ำยาเออเขาเรียกน้ำยาเคลือบผ้าไหมนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันอัตราส่วนเท่ากันหนึ่งลิตรต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะตัวเนี้ยคุณสมบัติของเขานะคะก็คือว่ามันจะช่วยเคลือบเงาให้ให้เส้นเนี่ยยังเงาอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะยับยากคือเมื่อมีการยับจะคลายตัวได้ง่ายนะคะกว่าทั่วแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะมาดูวิธีการซักรีดกันนะว่า เราจะต้องทำยังไง ค่ะตอนนี้เราก็จะเริ่มซักผ้าแล้วนะคะเดี๋ยวนะน้ำในกระมังประมาณสองลิตรนะคะเราก็ใส่น้ำยาซักผ้าเข้าไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะคนๆให้ให้ตัวน้ำยาเนี่ยละลายกับน้ำให้เข้ากันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตรงนึงเป็นก้อนตรงนึงไม่เป็นก้อนไม่ได้เดี๋ยวผ้าเราจะด่างนะคะผ้าเราจะไม่สวยอ่าเอาเนี่ยเอาผ้าไหมเนี่ยลงไปเลยเห็นไหมคะเราจะใช้วิธี ขยุมขยำไม่ใช่ขยี้นะคะเราไม่ขยี้ค่ะเราแค่ทำให้เขาอย่างนี้ก็พอเอาปลายมือเอาปลายนิ้วนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็ จะค่อยๆหลุดนะคะพวกสิ่งสกปรกค่อยๆหลุดออกไปเพราะว่าเส้นไหม เขามีความเงาเขามีน้ำมันอยู่ในเนื้อตัวเองอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยเกาะอะไรมากมายนะคะเนี่ยเวลาเราบิดนะคะเราจะไม่บิดแรงนะคะเราจะแค่บิดบิดบีบน้ำออกก่อนพอบีบน้ำออกเสร็จนะคะเราก็อาจจะบิดอีกครั้งหนึ่งเบาๆไม่ไม่ใช่บิดบิดปื๊ดแบบโอ้โหเอาจนหน้าเขียวหน้าเหลืองไม่ใช่นะคะเอาแค่เบาๆแค่บิดพอให้น้ำออกสักหน่อยนะคะแล้วเราก็จะมาล้าง ล้างในน้ำสักสองน้ำนะคะ ตอนล้างน้ำก็ไม่ต้องขยี้อีกเหมือนเดิมค่ะเนี่ยเราแค่ยกขึ้นยกลงให้น้ำผ่าน ผ่านตัวเส้นไหมนะคะให้เขาค่อยๆชะล้างลงไปนะคะล้างแบบเนี้ย สองน้ำนะคะอ่าแล้วก็เราก็มาล้างที่น้ำที่สองใช้วิธีเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะผ้าไหมยิ่งอ่ายิ่งเราเอามือขยำขยำเขาเนี่ย เขาจะชอบ เขาก็ไม่รู้เป็นอะไรนะทำไมเขาชอบจังเขาจะแบบนุ่มเหมือนกับเขานุ่มสบายอะเนาะ เออเขาก็จะมีความสุขแล้วเส้นเขาก็จะนิ่มนะคะอ่าต่อไปนี่พอเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลงน้ำยานะคะ อ่าไม่ต้องใส่เยอะเห็นไหมคะนิดเดียวเองเนี่ยอืมถ้าผ้าแค่นี้น้ำแค่นี้นะคะครึ่งช้อนก็พอ อันนี้เราก็ลงผ้าได้ประมาณ อันอันนี้เราลงหนึ่งชิ้นแต่น้ำน้ำที่เหลือข้างล่างนะคะเราสามารถเอาผ้าพันคอมาลงได้อีกนะอีกสองสามผืนได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ต้องแช่นานนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผ้าไหมบางตัวสีตกนะคะเราต้องระวังในจุดนี้ประมาณห้านาทีก็ได้นะคะ คือจริงๆอ่ะแค่เราจับแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยน้ำยาเนี่ยซึมลงบนผ้าแล้วนะแล้วเราก็ทิ้งอีกนาทีสองนาทีแค่นั้นก็พอแล้วเราก็จะมามาบิดเขาเบาๆแบบเมื่อกี้ค่ะแล้วก็เอาไปตากลม ไม่ใช่ตากแดดนะคะ ตากลมค่ะเนี่ยค่ะเราแค่สะบัดเบาๆนะคะไม่ต้องสะบัดแบบเอาเป็นเอาตายนะคะ เบาๆพอให้เขาคลายตัวแค่นั้นนะคะเขาก็จะคลายตัวออกมานิดหน่อย เราใช้วิธีง่ายๆในการรีดผ้าไหมซักผ้าไหมคือทุกอย่างง่ายหมดเราไม่ต้องไปใช้วิธีอะไรให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าบางทีเราเอา ผ้าไหมเนี่ย ไปใส่ไว้ในช่องฟรีซออกมากลายเป็นกลิ่นไก่กลิ่นหมูไปเลยค่ะ อย่างที่บอกก็คือมัน เดี๋ยวนี้เราเรามีน้ำยาเรามีอะไรก็เราไม่ต้องไปยุ่งยากขนาดนั้น อย่างเห็นไหมคะเรารีดเนี่ย เราใช้วิธีการนวดค่ะการคลึงเส้นของเขาเตารีดก็ใช้เตารีดธรรมดาค่ะที่ร้านจะใช้แต่เตารีดรุ่นนี้มาหลายสิบปีเพราะว่าเขามีความหนักพอเขามีความหนักปุ๊บมันจะช่วยรีดในการยืดเส้นเวลาเส้นเขาหดเข้ามาอะไรเงี้ยเส้นเขาจะตึงสวย ง่ายขึ้นเสร็จแล้ว นี่คือหนึ่งบล็อกนะน้องหมียกให้ดูซิความต่างกัน นะคะเนี่ยค่ะ เรียบกับไม่เรียบนะคะ เนี่ยแค่ง่ายๆแบบนี้ผ้าไหมนะคะไม่ต้องรีดนานแค่เขาแห้งก็พอนะคะผ้าก็ไม่ต้องตากนานแค่เขาหมาดๆเพราะว่าเขาจะไวต่อแสงมากแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะรีดตรงๆเหมือนรีดผ้าทั่วไปนะคะ ในบล็อกต่อไปนะคะว่าออกมาจะต่างกันไหม ถ้าตรงที่เรารีดแบบนวดผ้าเนี่ยนะคะ ผ้าเขาจะถ้าเราจับปุ๊บผ้าเขาจะนุ่มไม่มีความสาก แต่พอผ้าที่เรารีดแบบตรงๆความสากในเนื้อผ้าจะยังเยอะเพราะเส้นไม่คลายออก ต้องมารีดหมุนข้อมือแบบเดิมนะคะมันถึงจะคลายหรือไม่งั้นก็คือเราต้องมา ฉีดน้ำ ให้เขาหมาดๆคืนเพื่อให้เส้นเขาเขาคลายจากเมื่อกี้แล้วก็เราก็เริ่มรีดใหม่ วิธีแก้นะคะ เห็นไหมคะ นิ่มสวยเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ลงน้ำยาเลย พริ้วมาก อันนี้เราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณเบอร์สามเพราะว่าผ้าไม่ได้หนามากใช้กลางๆเราก็พอแล้วค่ะ อ้อเวลาซักผ้าเมื่อกี้นะ ระวังนะคะว่าถ้า ถ้าคุณตากผ้าให้แห้งแล้วนะคะแล้วคุณจะเอาผ้ามารีด มันไม่ได้นะคะเพราะผ้าเส้นใหญ่เมื่อแห้งแล้วเขาจะหดตัว นะคะเส้นเขาจะหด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 เข้าไป ถ้าคุณเอามารีดในตอนนั้น ผ้าคุณจะยับตลอดกาลคราวนี้นะคะไม่ได้ ถ้าคุณจะรีดคุณจะต้องเอาผ้าเนี่ยไปลงน้ำใหม่นะคะให้เขาให้เส้นเขาคลายออกมาเหมือนเดิมเหมือนตอนเราซักใหม่ๆนะคะแต่คุณไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรทั้งสิ้นแค่ลงน้ำหรือว่าฉีดน้ำให้ชุ่มหน่อยนะคะแล้วคุณก็เอามารีดอย่างวิธีที่ น้องหมี่เขาทำนะคะหมุนข้อมือคุณจะเลื้อยเป็นงูก็ได้อันเนี้ยคือทำได้แต่ถ้าคุณอย่างนี้อย่างนี้งี้ปุ๊บ ผ้าก็จะไม่สวยนะคะไม่มีความเงาแล้วก็ไม่มีความนุ่มเวลาใส่ก็ไม่สบายนะคะ นี่คือ ข้อควรระวังนะคะ